บางครั้งชีวิตก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตกันครับ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยหนึ่งชีวิตที่มันเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เนี่ยเรามักเคยได้ยินคำบอก หรือเรามักจะมีความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกในทาง negative กับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ว่าสิ่งนั้นต้องไม่ดี สิ่งนั้นมันต้องแย่ เราติดอยู่ใน comfort เราติดอยู่กับในการกระทำเดิมๆ สิ่งเดิมๆที่เราทำซ้ำๆ ทำซ้ำๆ เราไม่อยากพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง เพราะเราคิดว่าเมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงมันมักจะนำมาพร้อมกับ สิ่งร้ายๆ สิ่งที่มันไม่ดีนะครับ แต่พอดแคสต์ episode นี้จะมาพูดว่าแท้จริงแล้วเนี่ย บางครั้งชีวิตเราก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังพอดแคสต์ episode นี้นะครับ เพื่อให้แน่ใจครับ ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณกำลังฟังพอดแคสต์ episode นี้ผ่านทาง YouTube เพื่อความมั่นใจ ตอนนี้คุณกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเอาไว้หรือยังนะครับ ถ้าเกิดยังฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และจะเป็นกำลังใจอย่างมากถ้าเกิดคุณกดไลค์ให้กับพอดแคสต์ episode นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณกำลังฟังพอดแคสต์ episode นี้ผ่านทาง Spotify หรือผ่านทาง Apple Podcast นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันในการฟังพอดแคสต์ต่างๆนะครับ ก็ฝากกด follow เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้ รบกวนช่วยกดแชร์ไปให้เพื่อนๆ รับรู้หน่อยครับว่ามีรายการพอดแคสต์ที่ชื่อว่า Folk Talk Podcast อยู่บนโลกใบนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆให้กับคนทำอย่างผมแล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยครับว่าคนเรามักรู้สึกว่าไม่อยากให้ ชีวิตต้องพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง เพราะรู้สึกว่าเมื่อเจอกับการเปลี่ยนแปลงมันจะนำมาซึ่งความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกลำบาก ต้องไปพบเจอกับเรื่องร้ายๆ แน่นอน เมื่อการเปลี่ยนแปลงมาถึงเรื่องร้ายๆต้องตามมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่แท้จริงแล้วเนี่ย ชีวิตอาจจะไม่ได้โหดร้ายกับเราขนาดนั้นก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วชีวิตของผมเองเนี่ยพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงมาแล้วเนี่ย นับไม่ถ้วนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้นับแบบ Big Event จริงๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่แบบใหญ่มากนะครับ ก็อาจจะมีประมาณ ห้า ครั้งนะครับ ตอน ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้อาจจะมีประมาณ ห้าถึงหก ครั้งเท่าที่นับได้นะครับ ซึ่งแต่ละการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็ต้องยอมรับตามตรง และผมก็ต้องพูดความจริงกับคุณผู้ฟังทุกคนครับว่า หลายๆ ครั้งการเปลี่ยนแปลงเมื่อมันมาเยี่ยมเยือนเราแล้วเนี่ย ต้องบอกตามตรงเลยครับว่ามันไม่ได้นำพาความสุขมาให้เรา เลยแม้แต่นิดเดียว มันนำปัญหามาให้เรา มันนำความทุกข์มาให้เราตั้งแต่ต้นเลยครับ แต่มันแค่นำมาในช่วงต้นนะ แต่ช่วงปลายเนี่ย โห มีความสุขมาก ลองเอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปนึกดูนะครับว่าสิ่งนี้จริงไม่จริง หลายๆครั้งครับที่เราพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าครั้งแรกนะครับ ช่วงแรกๆที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยปัญหามากมาย มันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวร้ายๆมากมายที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตเรา แต่เมื่อเรารับมือกับปัญหานั้นได้อยู่หมัดแล้วเนี่ย เราจะค้นพบอย่างหนึ่งครับว่า เรากลายเป็นคนที่เก่งมากยิ่งขึ้น เรากลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เรา มันเหมือนกับการ up skill ส่วนตัวของเราครับ เราเก่งมากยิ่งขึ้นทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามาในชีวิต ยิ่งเข้ามาเยอะแล้วก็เก่งเยอะ ภูมิต้านทานเราก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นในทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่มันตามมาในภายหลัง เราก็จะรับมือกับมันได้ดีมากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้น ดีมากยิ่งขึ้น แล้วอย่างที่ผมบอกครับว่าช่วงแรกเท่านั้นแหละครับ ที่การเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาในชีวิต แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกดาวกับการเปลี่ยนแปลงนี้เหลือเกิน เพราะว่าอะไร เพราะคุณยังไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์นั้นได้อย่างมั่นคง คุณยังไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์นั้นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่คุณรู้สึกว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณจะรู้สึกเศร้า คุณจะรู้สึกทุกข์ คุณจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันถึงลำบากขนาดนี้นะ มันเป็นเพราะว่าคุณเพิ่งเคยเจอมันครั้งแรก แล้วคุณยังปรับตัวกับมันไม่ได้ แต่เมื่อคุณปรับตัวได้แล้ว คุณจะค้นพบว่า เฮ้ย การเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันก็ดีเหมือนกันนะ มันให้อะไรหลายอย่างกับเราเหมือนกันนะ อย่างส่วนตัวผมเองนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมเคยเจอ big event ของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ย อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งที่มันเกิดขึ้นมากับผมเนี่ย ผมพูดตามตรงเลยครับว่าทุกๆครั้งที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา ผมแม่งโคตรอยากหนีไปจากโลกใบนี้ โคตรอยากที่จะฆ่าตัวตายให้มันจบๆไปนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ enjoy ผมไม่ happy กับสิ่งสิ่งนี้เลยนะครับ เมื่อก่อนบ้านผมมีฐานะในระดับหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกๆนะครับ ก็เกิดขึ้นกับบ้านผม ก็คือเมื่อบ้านผมเคยมีฐานะในระดับหนึ่ง แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือธุรกิจของพ่อกับแม่ที่ทำอยู่ณตอนนั้นนะครับ ที่บ้านผมเกิดล้มละลายนะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือหนี้สินเต็มไปหมดแล้วเราก็ไม่มีเงินใช้หนี้นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงแรกที่มันส่งผลกระทบต่อตัวผมเมื่อก่อนครับ ตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆอยู่ ผมอยากได้ของเล่นชิ้นไหน ผมชี้ผมได้ บ้านผมพอมีฐานะในระดับนั้นนะครับ ผมอยากได้อะไรผมได้หมด แต่พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราเอานิสัยเดิมๆกลับมาใช้ในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราชี้ของเล่นชิ้นไหนเนี่ย เราไม่สามารถได้ของเล่นชิ้นนั้นทันที เราไม่สามารถขอพ่อกับแม่ได้แล้ว เพราะว่าเขามีหนี้สินที่จะต้องจัดการ เขามีหนี้สินที่จะต้องจ่ายออกไป สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ในเมื่อนิสัยแบบเดิมๆที่เราเคยทำก็คือการชี้นิ้วขอ มันไม่สามารถทำได้แล้ว สิ่งต่อมาที่เราสามารถทำได้ก็คือ เราได้เงินจากค่าขนมนะครับไปโรงเรียน แล้วก็เก็บเงินค่าขนมตรงนั้นเนี่ยออมเอาไว้ออมเอาไว้เรื่อยๆ อยากได้อะไรเก็บเอา เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวเราเองก็ไม่รู้ตัว แล้วพอผมโตขึ้นมานะครับ ผมก็ค้นพบว่าเฮ้ยเหตุการณ์เล็กๆเหตุการณ์นั้นน่ะมันมันก็ไม่เล็กหรอกนะครับ จากธุรกิจที่เคยมั่นคงแล้วก็ลงมาล้มละลาย แล้วก็มีหนี้ทรงหนี้สินเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์เล็กๆอะเนาะแต่เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ มันสอนอะไรหลายๆอย่างให้กับเด็กคนนั้นนะครับ ในโลกของความเป็นจริง เราไม่สามารถชี้นิ้วแล้วเอาสิ่งนั้นมาได้ แต่ในโลกของความเป็นจริง คุณต้อง action กับมันหน่อย คุณต้องอดทนกับมันหน่อย คุณอยากได้อะไร คุณต้องมีความอดทนนิดนึง คุณต้องเก็บออมนิดหน่อย คุณต้องไปทำงานแลกเงินนิดหน่อยนะ กว่าคุณจะได้สิ่งของนั้นมาในชีวิต เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เนี้ยมันได้สอนอะไรบางอย่างกับเด็กคนนั้น ซึ่งก็คือผมนะครับ มันได้สอนผมตั้งแต่ตอนเด็กๆว่า เฮ้ย การที่เราจะได้ของอะไรมาบางอย่างเนี่ย เราไม่สามารถชี้นิ้วแล้วก็ขอได้นะ แต่เราต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ของสิ่งนั้นมา เราจะไม่ขอพ่อแม่ เพราะว่าขอก็ไม่ได้ไง เราต้องทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเองนะครับ เหตุการณ์นี้มันฝึกผมให้มาเป็นคนแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าณวันนั้นเนี่ยที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น เด็กคนนึงที่แม่งอยากได้ของเล่นอะไรบางอย่างนะครับ แล้วไม่สามารถที่จะได้ของเล่นนั้นมา จากเดิมแค่ชี้ก็ได้แล้ว แต่ตอนนี้ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วแน่นอนครับว่าเด็กคนนั้นไม่มีความสุข เด็กคนนั้นไม่ happy ครับ แต่เมื่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันผ่านมาแล้วนะครับ แล้วเราได้ปรับตัวเรารับมือกับเหตุการณ์นั้นได้ในระดับหนึ่ง เด็กคนนั้นก็เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ ก็คือมาเป็นผมในวันนี้ แล้วผมก็ได้รู้ซึ้งถึงคุณค่าในการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นครับว่า เฮ้ย เหตุการณ์เนี้ยแม่งโคตรมีประโยชน์ต่อชีวิตเราเลย แล้วประเด็นสำคัญก็คือนี่คือ หนึ่งในหกนะครับของ Big Event ชีวิตผมที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น ผมยังมีอีกหลายเหตุการณ์นะครับที่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตผมนะครับ ยังมีอีกหลากหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตนะครับ แล้วมันยากที่จะรับมือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้มาแชร์ใน พอดแคสต์ episode ถัดๆไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยว พอดแคสต์ episode นี้มันจะเต็มไปด้วยเรื่องราวของผมซะส่วนมากนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เรื่องที่ผมยกขึ้นมาพูดนะครับ มันทำให้คุณเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับว่า เฮ้ย แท้จริงแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะ ผมมีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ ผมเนี่ยจะเป็นคนขี้ร้อนมากนะครับ และผมก็จะไม่รู้สึกชื่นชอบกับฤดูร้อนนะครับ หลายๆคนชอบฤดูร้อน แน่นอนผมก็ชอบครับ ฤดูร้อนมันก็เป็น summer summer หนึ่งนะครับ ที่มัน relax ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบฤดูร้อนเพราะว่ามันร้อนเนี่ยแหละ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าประเทศไทยจากเดิมเนี่ยแม่งก็ร้อนอยู่แล้ว พอยิ่งเข้าเมษายิ่งเข้าช่วง summer แม่งยิ่งร้อนตับแตกนะครับ ผมเลยไม่ชอบช่วงฤดูร้อนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แน่นอนครับว่าผมไม่ชอบ ความร้อนผมไม่ชอบอากาศร้อนๆสิ่งที่มันตามมาก็คือผมจะต้องเปิดเครื่องปรับอากาศหรือสิ่งที่เราคุ้นชื่อกันก็คือแอร์ผมเปิดแอร์นอนทุกคืนผมเปิดแล้วผมก็นอนหลับไปตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ชีวิตพอตกเย็นนะครับก็เปิดแอร์ใหม่แล้วก็ทำนู่นทำนี่แล้วก็นอนไปนะครับแล้วตื่นมาก็ ใช้ชีวิตต่อปกติทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเปิดแอร์นอนทุกคืนเปิดแอร์นอนทุกคืนเปิดแอร์นอนทุกคืนนะครับสิ่งที่มันตามมาคืออะไรครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจผมดีนะครับว่าค่าไฟแม่งจากเดิมอาจจะอยู่ สามพัน แม่งเด้งไป ห้าพัน อย่างเงี้ยคือแบบว่าโอ้พ่อมึง ค่าไฟแรงมากนะครับแรงแรงแรงกว่าอากาศที่แม่งร้อนอีกนะครับซึ่งตรงเนี้ยยิ่งทำให้ผมรู้สึกไม่ชื่นชอบฤดูร้อนนะครับคือนอกจากกูจะต้องมาทนร้อนแล้วเนี่ยกูยังต้องมาเสียค่าไฟเพิ่มด้วยเพราะว่าแม่งร้อนต้องมาจ่ายค่าแอร์นะครับเปิดแอร์ทั้งวันนะครับแต่หนึ่งฤดูครับที่ผมชื่นชอบแต่หลายคนอาจจะไม่ชื่นชอบนะแต่ผมชื่นชอบฤดูนี้เป็นพิเศษก็คือฤดูฝนเวลาที่ฝนมันตกลงมาเนี่ยนะครับ ความร้อนที่มันเคยมีอยู่เนี่ยมันจางหายไปช่วงที่พายุมันเข้าเนี่ยเข้าแบบไม่ต้องหนักมากนะเข้าแบบพอแบบพอกลุ้มกิ่มนะครับพอแบบเบาๆนะครับสบายๆอย่างเงี้ยลมเย็นๆที่มันพัดโชยมาฟ้าครึ้มๆฝนที่มันตกปล่อยๆลงมาอากาศที่เย็นมากยิ่งขึ้นโหผมไม่มีความสุขมากนะครับกับอากาศแบบนี้นะครับผมชื่นชอบหน้าฝนมากนะครับเพราะว่า มันทำให้ผมเนี่ยไม่ร้อนเพราะว่าผมเป็นคนขี้ร้อนเนี่ยถูกต้องปะดังนั้นผมเลยชื่นชอบหน้าฝนเป็นพิเศษนะครับ แต่ทุกคนเห็นอะไรบางอย่างในเรื่องเรื่องนี้ไหมครับชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมครับ สภาพอากาศมันถูกการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันผมอยากจะชวนคิดแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยพบเจอกับฤดูร้อนมาก่อนสมมติว่าช่วงเมษานะครับช่วงซัมเมอร์เนี่ยช่วงฤดูร้อนเนี่ยอากาศมันไม่ร้อนเลย อากาศมันเย็นสบายมากนะครับมันไม่มีความร้อนเข้ามาเลยแม้แต่นิดเดียวพอมันเข้าช่วงหน้าฝนแล้วเนี่ยคุณคิดว่าผมจะยังมีความสุขไหมแน่นอนผมก็ไม่มีความสุขจริงป่ะเพราะว่าโอ้โหจากเดิมมันก็ดีอยู่แล้วอะฝนก็ไม่ค่อยตกด้วยอากาศก็กำลังเย็นสบายพอเข้าหน้าฝนปุ๊บผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกแฮปปี้อะไรเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อชีวิตผมแต่สาเหตุที่ทุกวันนี้ผมชื่นชอบหน้าฝนมันเป็นเพราะว่าอะไรครับมันเป็นเพราะว่าผมผ่านช่วงหน้าร้อนมาไงผมเจอกับความร้อนมาก่อนผมเจอกับความอบอ้าวมาก่อนก่อนที่จะมาเจอฤดูฝนที่เป็นฤดูแบบว่าฝนตกสบายๆชิลๆอากาศเย็นๆผมเจอสิ่งแย่ๆมาก่อนแล้วผมค่อยมาเจออากาศดีๆในฤดูฝนมาทำให้ฤดูฝนของผมกลายเป็นฤดูที่ผมโคตรจะมีความสุขผมโคตรจะแฮปปี้กับฤดูนี้ทุกคนเห็นอะไรบางอย่างจากเรื่องนี้ไหมครับผมบอกแล้วครับว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดว่าชีวิตมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเนี่ยคุณจะไม่เห็นมุมมองอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมถ้าเกิดผมบอกว่าผมมีความสุขกับการได้อาบน้ำอุ่นจากเครื่องทำน้ำอุ่นมากคุณคิดว่าสิ่งเนี้ย มันคือเรื่องปกติปะแน่นอนสิ่งนี้คือเรื่องปกติเพราะเราทุกคนต่างเคยชินกับเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่แล้วจริงไม่จริงแต่กลับกันครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องย้ายบ้านขึ้นไปอยู่บนดอยขึ้นไปอยู่บนภูเขาไปอยู่แบบอากาศเย็นๆหนาวๆไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเวลาจะอาบน้ำทีตักน้ำราดปุ๊บแม่งสั่นไปทั้งตัวอย่างเงี้ยครับคุณคิดว่าชีวิตแบบนั้นคุณมีความสุขปะแน่นอนคุณจะไม่มีความสุขและเมื่อคุณใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขแบบนั้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอคุณได้ย้ายกลับมาอยู่ในบ้านหลังเดิมที่มันมีเครื่องทำน้ำอุ่น คุณก็จะค้นพบว่าเชี่ยการที่มนุษย์คนเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นติดบ้านเนี่ยแม่งเป็นพรที่วิเศษที่สุดในชีวิตละ ถูกต้องไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับบางครั้งเนี่ยเรามักไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน เรามองข้ามคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันไปแต่เราจะเห็นคุณค่าของมันได้เมื่อสิ่งที่เรามีนั้นมันหายไปแล้วถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นครับที่ผมบอกว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าหากว่าชีวิตคุณมันเต็มไปด้วยกับเรื่องเดิมๆไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปเลยเนี่ย คุณก็จะอยู่แต่ที่เดิมๆเห็นแต่สิ่งเดิมๆไม่ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ แต่กลับกันถ้าหากว่าชีวิตคุณเจอการเปลี่ยนแปลงคุณพบเจอกับเรื่องร้ายบ้างเรื่องดีบ้างเรื่องแย่บ้างเรื่องไม่ดีบ้างสลับปนเปกันไปเรื่อยๆนะครับชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยรสชาติบางอย่างของชีวิตนะครับและผมกล้ายืนยันเลยว่าชีวิตที่มันพบเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะครับคุณมีความสุขกับชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่าชีวิตที่มันไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับถ้าหากว่าคุณไม่รู้จักความทุกข์คุณก็จะไม่รู้จักความสุขจริงไม่จริงดังนั้นครับอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าบางครั้งเนี่ยชีวิตเราก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะแล้วเมื่อชีวิตมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นพอมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บแล้วคุณปรับตัวคุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นได้การเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ สิ่งสุดท้ายครับที่ผมอยากจะฝากก่อนที่เราจะจบพอดแคสต์ episode นี้กันนะครับก็คือทุกวันนี้เราอยู่กับโควิดกันเนาะ ปีที่ผมอัดคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเผื่อจะมีคนที่มาฟังพอดแคสต์นี้ในอีกห้าปีข้างหน้านะครับผมบอกไว้ก่อนว่าวันที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้โลกของเรามันเต็มไปด้วยโรคระบาดที่มีชื่อว่าโควิด สิบเก้า เนาะ แล้วสิ่งที่มนุษย์ต้องทำกันทุกวันนี้ก็คือการใส่แมสเดินออกจากบ้านนะครับ เราต้องใส่แมสไปทุกที่ทุกๆอย่างนะครับทุกๆการกระทำไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณต้องใส่แมสที่นั่นนะครับแต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ครับผมออกไปเซเว่นนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเซเว่นพอผม เข้าสวงเข้าเซเว่นเสร็จเรียบร้อยนะครับซื้อของซื้อของมาเรียบร้อยผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านนะครับแล้วสิ่งที่ผมทำครับมันคือการที่ผมเอาแมสที่มันปิดปากอยู่เนี่ยเลื่อนมันลงมานะครับเลื่อนมันลงมาให้มันอยู่ตรงคาง แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับซึ่งการทำแบบนี้นะครับมันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อโรคแล้วคนอื่นก็ไม่เสี่ยงต่อเรานะครับเพราะว่ามันมีการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเราไม่ได้ไอเราไม่ได้จามอะไรเราแค่เอาแมสเนี่ยออกมาตรงคางเฉยๆนะครับแล้วก็ให้ลมเนี่ยมันพัดเข้ามาตรงหน้านะครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยอยู่กับโควิดเราทุกคนอยู่กับโควิดมานาน เกือบจะสองปีแล้วเนาะเคยสังเกตอะไรไหมครับว่าเวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเวลาที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ทุกวันนี้ เราก็ใส่แมสไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถูกต้องไหมครับเราใส่แมสด้วยแล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย เวลาลมที่มันตีเข้ามาตรงหน้ามันก็จะตีได้แค่แบบครึ่งบนเนาะ ไอ้ท่อนที่มันโดนแมสปิดบังอยู่เนี่ยมันก็จะไม่ได้รับลมนะครับมันก็จะเป็นผ้าที่มันปิดเอาไว้อยู่ทุกคนเชื่อป่ะว่าผมใช้ชีวิตอย่างเงี้ยจนผมเคยชินไปแล้วแล้วพอมาไม่กี่วันมาเนี้ยนะครับผมเอาแมสเนี่ย ลงมาอยู่ตรงคางเฉยๆนะครับยังไม่ได้เอาออกไปเลยนะเอาแมสเนี่ยถอยลงมาอยู่ตรงคางเฉยๆแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆให้ลมเย็นๆมันพัดมานะครับ ทุกคนเชื่อป่ะว่า เฮ้ย ผมแม่งลืมความรู้สึกที่ ลมมันพัดมาโดนหน้าแล้วแบบว่ามันโดนทั่วทั้งหน้า ผมลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วนะเพราะว่าปกติลมมันก็จะเวลาเราใส่แมสมันก็จะโดนแค่ครึ่งบนใช่ป่ะแต่ไอ้ครึ่งล่างเนี่ยแม่งไม่โดนเว้ย ผมลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วนะว่าการที่เราขี่มอเตอร์ไซค์แล้วลมเย็นๆแม่งพัดโดนหน้าแบบโดนหน้าเต็มๆอ่ะ แม่งรู้สึกยังไงผมลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วนะ แล้วพอวันนั้นอ่ะผมได้รับความรู้สึกเนี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ผมแม่งแบบโอ้โหเชี่ยนี่กูไม่ได้พบความรู้สึกนี้นานขนาดไหนเนี่ยนี่กูไม่ได้แบบ ถอดแมสแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์รับลมเย็นๆมานานแค่ไหนแล้ววะ เพราะทุกวันนี้เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ เราก็ใส่แมสแล้วเราก็โดนลมแค่ครึ่งหน้าเราไม่ได้โดนลมเต็มหน้ากันมานานขนาดไหนแล้ววะผมลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วอะแต่ทันใดที่ผมทำแบบนี้ปุ๊บซึ่งผมก็ทำแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่ามันก็อันตรายอยู่ดีนะครับในโลกที่มันอยู่ในสภาวะแบบนี้อยู่ผมก็ทำแบบนี้แค่ครั้งเดียว แต่พอผมทำปุ๊บผมไม่แบบว่ากลับมารู้สึกกับตัวเองแล้วผมก็มีความสุขขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยนะว่า โอ้โหกูโคตรมีความสุขเลย นี่กูลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วนะเนี่ย การที่เราขี่มอเตอร์ไซค์โดยที่แบบว่าไม่มีแมสมาปิดบังช่วงท่อนล่างเราอะช่วงปากเราอะเราลืมความรู้สึกนี้ไปแล้วนะแล้วพอผมทำแบบเนี้ยผมแม่งโคตรมีความสุขเลย มันไม่ใช่การกระทำที่มันยิ่งใหญ่อะไรนะแต่มันแค่สิ่งเนี้ย โดนแค่นี้โดนลมเต็มทั้งหน้าทั่วทั้งหน้าเย็นทั้งหน้าสบายทั้งหน้า โฮ้ยผมมีความสุขแล้วว่ะเห็นไหมครับว่า ชีวิตมันต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆเราถ้าเกิดเราไม่เจอกับถ้าเกิดผมไม่เจอกับโควิด ผมก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องใส่แมสแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์แต่เมื่อโควิดมันมาผมเลยต้องใส่แมสถ้าเกิดว่าตอนนี้โควิดมันไม่มา การที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์โดยที่ไม่ต้องใส่แมสมันก็จะเป็นความรู้สึกธรรมดาธรรมดาไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรแต่วันนี้ผมใส่แมสจนผมชิน จนผมลืมความรู้สึกที่ถอดแมสออกแล้วโดนลมแบบเต็มๆหน้าเนี่ยความรู้สึกนั้นมันคืออะไรวะผมลืมไปแล้วนะเว้ยคุณผู้ฟังก็อาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะลองหาที่ที่แบบว่าไม่มีคนไม่เสี่ยงต่อโลกเราก็ไม่เป็น เราไม่เป็นภัยต่อเขาเขาไม่เป็นภัยต่อเราแล้วลองทำแบบนี้ดูก็ได้แล้วคุณจะค้นพบว่าเชี่ย กูไม่ได้รับความรู้สึกนี้มันเนิ่นนานแล้วนะเว้ยถ้าเกิดผมไม่พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงผมก็จะไม่รู้คุณค่าของการถอดแมสออกแล้วโดนลมเต็มๆทั้งหน้า ผมก็จะไม่เห็นว่าคุณค่าในการทำแบบเนี้ย มันมีความสุขขนาดนี้เลยนะเว้ย ดังนั้นครับชีวิตต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครอยากที่จะเริ่มต้นทำพอดแคสต์นะครับแต่มีมือถือแค่เครื่องเดียวนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าจะใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อพอดแคสต์ไม่รู้ว่าจะใช้โปรแกรมอะไรอัดเสียงพอดแคสต์ไม่มีพื้นฐานในการทำพอดแคสต์มาก่อนไม่มีพื้นฐานในการทำสื่อมาก่อนแต่อยากเริ่มต้นทำพอดแคสต์แบบที่ผมทำอยู่ณตอนนี้เนี่ยจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับตอนนี้ผมมีอีบุ๊กอยู่เล่มนึงนะครับที่ผมตั้งใจเขียนขึ้นมามากนะครับอีบุ๊กเล่มนี้ชื่อ Podcast Zero to Hero นะครับสอนสร้างพอดแคสต์ให้ดูโปรโดยไม่ต้องมีพื้นฐานมาก่อนด้วยมือถือแค่เครื่องเครื่องเดียวนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับว่าผมจะสอนคุณให้สร้างพอดแคสต์ออกมาให้ดูโปรให้ดูน่าฟังให้ดูแบบมืออาชีพแบบที่ผมทำอยู่ณตอนนี้โดยที่คุณเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานมาก่อนและที่สำคัญครับไม่ต้องกังวลเรื่องอุปกรณ์ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์แพงๆคุณสามารถทำพอดแคสต์ได้ด้วยมือถือแค่เครื่องเครื่องเดียวตอบทุกคำถามตอบทุกปัญหานะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นทำพอดแคสต์มักพบเจอกันนะครับอันนี้คือ basic พื้นฐานนะครับที่อยู่ใน อีบุ๊ก Podcast Zero to Hero นะครับแต่ผมยังมีบอกถึงขั้น Advanced เลยนะครับว่าเมื่อคุณทำพอดแคสต์เนี่ยคุณจะเล่าเรื่องยังไงให้มันน่าสนใจคุณจะนำเสนอพอดแคสต์ของคุณยังไงให้มันน่าสนใจทำยังไงให้คนฟังเนี่ยอยู่กับคุณตั้งแต่ต้นจนจบทำยังไงให้คนฟังพอดแคสต์คุณอยากจะแชร์พอดแคสต์ที่คุณทำผมบอกหมดบอกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเสนอจิตวิทยาในการทำพอดแคสต์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างผมบอกหมดในอีบุ๊กเล่มนี้ครับไปจนถึงข้อสงสัยที่ใครหลายๆคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าพอดแคสต์ที่เราจะทำนั้นจะมีคนฟังหรือเปล่าไปจนถึงคำถามสุด mass นะครับที่หลายๆคนมักจะถามกันก็คือถ้าหากว่าอยากเริ่มต้นทำพอดแคสต์แล้วมีคนทำพอดแคสต์ในเรื่องที่เราอยากจะทำเนี่ยมีคนทำไปก่อนแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงให้คนเนี่ยยังอยากเข้ามาฟังเราได้อยู่ ผมก็จะมีวิธีแก้ไขอยู่นะครับว่าจะทำยังไงให้คนฟังเนี่ยมาฟังคุณทั้งๆที่เรื่องที่คุณทำเนี่ยมันดันไปซ้ำกับคนอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณอยากจะเริ่มต้นทำพอดแคสต์แต่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก ผมอยากจะแนะนำอีบุ๊กที่ผมตั้งใจเขียนขึ้นมาเล่มนี้นะครับ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Folk Thanasit แล้วก่อนที่เราจะจากกันนะครับ เรามาร่วมพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าคุณผู้ฟังเห็นด้วยหรือเปล่านะครับ ว่าบางครั้งชีวิตก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะ สามารถมาร่วมพูดคุยร่วมแบ่งปันกันได้ข้างใต้คอมเมนต์เลยครับ ผมสัญญาว่าจะอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Folk Talk Podcast episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สามารถติดตาม Folk Talk Podcast ได้ที่ Apple Podcast และ Spotify ครับผมสำหรับสายดูนะครับ ไม่ใช่สายฟังก็สามารถติดตาม Folk Talk Podcast ได้ที่ YouTube Channel และ Facebook Fanpage Folk Thanasit ชื่อเดียวกันเลยครับ ใครสายฟังไป Apple Podcast ไป Spotify ใครสายดูมาที่ Facebook มาที่ YouTube Folk Thanasit ครับผม